สวัสดีค่ะ หลังจากที่คราวก่อนนะคะ เคยถ่ายภาพรวมให้ดูแล้ว กับต้นถั่วนะคะ ต้นถั่วนี้คือต้นถั่วแขกค่ะ ตอนนี้นะคะ ถั่วแขกของเราก็เริ่มที่ออกดอกเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะคือดอกของ ถั่วแขกของเรานั่นเอง
อ่านดูข้อความที่เคยบันทึกไว้ข้างใน
ดอกของถั่วแขกนะคะมีสีม่วง
สมุดเล่มใหญ่สีเทา
เป็นดอกเล็กๆค่ะ
อ่านดูเรื่องราวของเราอ่านทุกคำทุกตอน
หลังจากที่ดูดอกกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู
เหตุการณ์ครั้งก่อน
ฝักของถั่วแขกกันค่ะ
คราวนั้น ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กันรักที่เราใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา ซึ่งในคำพูดจาสื่อภาษารักกัน
นี่นะคะคือฝักของถั่วแขกค่ะ
รักคือเธอและฉันและความเข้าใจ
ยังเล็กน่ารักอยู่เลย
จดจำข้อความขึ้นใจอ่านซ้ำมาซ้ำไป ไม่มีเรื่องใหม่
มีคนบอกว่าต้นถั่วนี้
เหมือนเด
ดกิมากต้นใหญ่มากแต่บอกว่าปลูกแค่ 3 เม็ดนะคะ 3 เม็ดได้ 2 ต้น
ม ใจนั้นอยากเขียนเติมจากเรื่องเดิมว่าเราอยู่เคียงเช่นเก่าคราวนั้น
นี่นะคะ ดอกเต็มต้นเลยค่ะ
ซึ่งในความผูกพันรักที่เราให้กันรักที่เราใฝ่ฝันด้วยกันตลอดมา
ไว้เดี๋ยวคราวหน้านะคะเราจะมาถ่ายรีวิวต้นอะไรให้ดูอีกนะคะ
ซึ่งในคำพูดจา สื่อภาษารักกัน
เดี๋ยวไว้คราวหน้าเชิญรับชมกันได้เลยค่ะ
รักที่ให้เธอนั้นไม่มีเปลี่ยนแปล
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ง ฉันอ่านถึงตอนที่เราต้องจากกันไป เพราะเธอต้องทำตามผู้ใหญ่ เราถูกกีดกันแต่ฉันเข้าใจปล่อยเธอจากไป